ครับ ก็ สวัสดี นักเรียนนักศึกษานะครับชั้นปีที่3นะครับสาขาการตลาดนะครับ ก็ เป็นการ ที่ดีนะฮะที่ เรามาได้มาเจอกันในวิชา การค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเรียกว่าต่อเนื่องกันจากวิชาอาเซียนศึกษา วิชา วัฒนธรรมอาเซียนนะครับเรามาประยุกต์กันนะแต่คราวนี้ เราก็จะมาเริ่มนะครับเริ่มสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะ รวมถึงสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่ เรา มีโอกาสได้ทำการค้า หรือไปปฏิบัติหน้าที่หรือไปทำงาน ของแต่ละประเทศในกลุ่มอาเซียน เพื่อนเรานะครับ คงไม่ต้องพูดถึงแล้วว่าอาเซียนมีกี่ประเทศนะครับก็พวกเราคงรู้กันอยู่แล้วนะครับ ไหนมีใครยังไม่รู้บ้างเอ่ยนะครับถ้าไม่มี ใครที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่มอาเซียนมีกี่ประเทศนั้น ลองทบทวนนะครับทบทวนจากหนังสือนะฮะ ในวิชาการค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนลองค่อยๆทบทวนดูนะครับว่ามีกี่ประเทศนะครับ อาจจะต้องเคาะสนิมนิดนึงนะการเรียนออนไลน์นี้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะถ้าเราสนใจและใส่ใจกับการเรียนการสอนของเราเหมือนเดิมนะครับ ครูก็ จะสอนแบบทำไมครับแบบเป็นกันเอง สอนแบบแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเรียนกับครูนั้นแลกเปลี่ยนความรู้ยังไงนะครับครูก็จะเอาความรู้จากที่ครูมี นะครับ ไม่ว่า จากความรู้จากการไปหาแหล่งข้อมูลจากที่ต่างๆจากหอสมุดก็ดี จากหนังสือตัวนี้ที่เราเรียนกันก็ดี จากใน โลกของออนไลน์ก็ดีนะครับหรือจากใน เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงก็ดีในยุคโควิด -19 นี้ก็ดีนะครับเราก็จะเอามารวมกัน นะครับเราก็จะเอามารวมกัน นะครับเพื่อ ให้เกิดประโยชน์สำหรับนักเรียน แล้วเรียนแบบกันเองเรียนแบบแลกเปลี่ยนความรู้หมายความว่ายังไงนะครับนักศึกษามีอะไรก็สามารถไลน์ เข้ามาทักเป็นส่วนตัวนะครับเพื่อ ต้องการที่จะเรียนใน แบบไหนนะครับในลักษณะไหนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ นะครับเรียนแบบแลกเปลี่ยนความรู้เพราะครูเชื่อว่า ครูก็ไม่รู้หมดแม่น้ำทั้งสายไม่มีใครดื่มหมดเช่นฉันใดฉันนั้นครับครูก็ไม่รู้เพียงคนเดียวทั้งหมดนะครับนักศึกษาก็ตรงไหนที่นักศึกษาอยากจะเพิ่มเติมอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมจากครู เราก็ค่อยๆเรียนรู้กัน ในวิชานี้ในการค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเพื่อขับเคลื่อน3เสาหลักอันนี้เราพูดถึง3เสาหลักเดี๋ยวเราค่อยพูดไปก่อนค้างไปก่อน3เสาหลักเราจะพูดแบบการเรียนการสอนของเราก่อนนะครับในแบบออนไลน์นะครับในครั้งนี้ ครูก็อยากจะบอกกับเราว่า นะครับไม่ว่าจะเป็นการสอบกลางภาคปลายภาค ข้อสอบนั้นครูจะให้ทำตามความเหมาะสม หมายความว่ายังไงอาจจะให้เป็นกากบาทหรือเป็นข้อเขียนที่ไม่ยากมากเกินไปนะครับเหมือนเดิม เรียนกับครูนะครับทุกคน มีโอกาสผ่านหมดทุกคนนะครับ น้อยคนที่จะตกเพราะอะไรไม่ส่งงาน นะครับเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราส่งงานครูก็สั่งไม่เยอะนะครับเนื่องจากด้วยสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดจะเป็นสถานการณ์ของบ้านเมืองก็ดีหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆครูก็จะดูความเหมาะสมว่าจะเอาข้อสอบตรงไหนมาให้เหมาะสมกับเราในการเรียนการสอนเผื่อมีการเจอกันแล้วเราจะได้เปลี่ยนรูปแบบในการเรียนการสอนของเรา ให้เหมาะสมในครั้งต่อๆไปและครูเชื่อว่านะครับเกรดที่ครูให้สำหรับใครที่เรียนปีหนึ่งและไม่ตกนะครับก็เชื่อว่า เป็นความที่ทุกคนอาจจะได้เกรด4เกรด3เกรด2แต่น้อยคนที่จะตกนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะแตกต่างกันไปแต่ในครั้งนี้เราปี3แล้วครูอยากให้ทุกคนนะครับไม่ต่ำกว่า3นะครับในการค้าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน3เสาหลักมันมีอะไรบ้างอยากจะให้เราได้เรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยพูดกันตรงนี้3เสาหลักครั้งที่2นะ นะครับพูดไปตอนนี้เดี๋ยวเรา จะได้คุยกัน ก่อนที่จะได้เริ่มเรียนนะครับ10ประเทศอาเซียนอาเซียนบวก3อาเซียนบวก6เห็นไหมครับ เริ่มพวกเราจะเริ่มแบบว่าโอ้อาเซียนบวก3อาเซียนบวก6คืออะไร นะครับคู่ค้า ของ อะไรครับของอาเซียนของเรามีเพิ่มขึ้นมาอีกไม่ใช่มีเฉพาะ10ประเทศอาเซียน บวก3บวก6บวก3มีประเทศอะไรบ้างเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันนะครับ อ่ะ วันนี้ ครูก็ อยากจะมาคุยเรื่อง3เสาหลักก่อนนะครับ3เสาหลักอาเซียนที่เราร่วมกันและพัฒนา นะครับก็มี1ด้านเลยครับ ด้านความมั่นคง ของอาเซียนเราก่อนเลยนะครับการรวมกลุ่มความมั่นคง ความมั่นคงในด้านไหนนะครับ ความมั่นคงทางด้านการเมืองของแต่ละประเทศเราจะไม่แทรกแซงในการเมืองของแต่ละประเทศและก็สร้างความมั่นคงในกลุ่มอาเซียน ไม่ให้เกิดอะไรครับ การทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับหรือว่าการ อะไรครับเกี่ยวกับอะไรครับ การระเบิดพลีชีพหรือว่าเกี่ยวกับอะไรครับ ระเบิดนิวเคลียร์นะครับที่แต่ละประเทศนั้น ให้ความเลยครับ ให้ความเกรงใจซึ่งกันและกันนะ10ประเทศอาเซียนนี้เราจะไม่ทะเลาะกันนะความมั่นคงนะครับใน10ประเทศอาเซียน 2ในด้านเศรษฐกิจ นี่นะครับตรงกับที่เราจะเรียนเลยการค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน 3. วัฒนธรรมรวมถึงสังคม สังคมนี่ก็รวมถึงอะไรครับ สังคมในกลุ่มของแต่ละประเทศ เรามีตรงไหนที่ควรพัฒนาตรงไหนที่ด้อยพัฒนาเราก็จะร่วมกันนะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาก็ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาวะโลกร้อนก็ดีตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยๆแยกออกไป แต่วันนี้ในวิชานี้ก็จะเจาะลึกในเกี่ยวกับการค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตรงกับเสาหลักที่2การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา นะครับ ตอนนี้คุณยังไม่พูดเกี่ยวกับ อาเซียนนี่คือ10ประเทศยังไม่พูดเกี่ยวกับอาเซียนบวก3อาเซียนบวก6ยังไม่พูดถึง เอาวันนี้ครูจะบอกก่อนว่า วันนี้เพื่อเราเรียนกันง่ายๆนะเป็นงานชิ้นแรกเลย <coughs> ตั้งใจฟังนะครับ10ประเทศอาเซียน นักเรียนนักศึกษา อยากจะลงทุนทำธุรกิจประเทศไหน อันนี้คืองานที่1นะครับข้อที่1ให้เราจดไว้เลยนะครับ10ประเทศอาเซียนนักเรียนนักศึกษาอยากลงทุนทำธุรกิจ ในประเทศไหนประเทศหนึ่งเลือกมา1ประเทศนะครับ เมื่อเลือกมาแล้วให้เราเขียนต่อด้วยว่า ทำธุรกิจ กับประเทศนี้เพราะเหตุผลใดแล้วทำธุรกิจอะไร นะครับอันนี้คือข้อแรก นะครับข้อที่1นะครับ10ประเทศอาเซียนให้นักศึกษาเลือกว่านักศึกษาจะทำการค้ากับ10ประเทศจะลงทุนทำการค้าเนี่ย จะเลือกประเทศไหนมาลงทุนทำธุรกิจร่วมด้วยกับเรา1ประเทศ เรื่องด้วยเหตุผลใดและทำธุรกิจอะไรการค้าอะไร นะครับนี่คือข้อแรกให้นักศึกษาเขียนมาส่งมาในสมุดนะครับส่งมาในสมุดนั้นก็ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรา นะครับนี่คือข้อแรกนะยังไม่หมดนะครับคือข้อแรก แล้วก็ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ในยุคโควิด -19 กลุ่มประชาคมอาเซียนนี้ นะครับกลุ่มประชาคมอาเซียนนี้มีส่วนร่วม ในการช่วย ต่อต้าน หรือว่าช่วยพัฒนาบำรุงทางด้านเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง และประเทศไทย ด้วยนะครับมีส่วนร่วม ในการต่อต้าน หรือว่าการช่วยพัฒนาให้โควิด -19 นี้ ทำไมครับหายไปและมีระบบการป้องกันยังไงประเทศชาติของในประเทศของเรากระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลมีส่วนร่วมยังไง นะครับ ในข้อที่2นี้ในยุคโควิด -19 นี้นะครับในอาเซียนมีบทบาทยังไงกับโควิด -19 มีการร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือกันไหม นะครับให้เราอธิบายมานะครับในความคิดของเราว่า10ประเทศอาเซียนเนี้ยในยุคโควิด -19 เนี้ยนะครับ เราได้มีความร่วมมือทางด้านไหนบ้างนะครับเพื่อจะต่อต้านใน โควิด -19 และร่วมกันพัฒนา ให้ระบบเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปในยุคโควิด -19 นี้อย่างไรและประเทศไทยมีส่วนร่วมอย่างไงแล้วตัวเรา ด้วยนะครับมีส่วนยังไงในการช่วยให้โควิด -19 นี้ นะครับหายไปนะครับเราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เป็นคำถามลงไปในไลน์ให้เขียนเป็นตัวอักษรในไลน์อีกทีหนึ่งเดี๋ยวครูจะให้เป็น คำถามตรงนั้นไปนะครับแล้วเราก็ค่อยตอบกัน นะครับเราจะได้ไม่งงอันนี้อธิบายให้ฟังก่อนว่าถามคร่าวๆประมาณนี้ นะครับครูให้งานไปประมาณนี้ นะครับก็ฝากไว้ นะครับ แล้วก็ <coughs> ตรงนี้ คราวนี้คุยถึงเรื่องงานไปแล้วนะครับ2ข้อเราคงเริ่มแบบว่าอาจารย์ให้งานแล้ว เราจะเจอกัน นะครับในทุกๆสัปดาห์นะครับแต่ครูอาจจะไม่ให้งานทุกสัปดาห์อาจจะเป็นการพูดคุยกัน นะครับอาจจะเป็นการพูดคุยกันเพื่อ สร้าง อะไรครับสร้างความเคยชินในการเรียนแบบออนไลน์ นะครับ แล้วก็ ในครั้งต่อไป เราจะใช้วิธีเช็คชื่อกันยังไงนะครับพอครูโยนคลิปนี้ออกไปปุ๊บ นักศึกษาก็เข้ามานะครับเข้ามาเช็คชื่อจากการส่งงานครับดีไหมครับถ้าใครส่งงานก็ หมายความว่าได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้แบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ในการค้ากลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้นะครับ ก็ถ้านักเรียนนักศึกษามีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมในการเรียนครั้งแรกก่อนนะครับเราค่อยๆเรียนไปนะครับค่อยๆเรียนไปค่อยๆเรียนรู้ไปมีอะไรเพิ่มเติมที่อยากจะเสริมขึ้นมานะครับก็สามารถทักมาในไลน์กลุ่มของเราได้ นะครับ ก็ ในคาบแรกนี้ครูก็คงยังไม่พูดอะไรมากเอาแค่2ข้อนี้ก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวครูจะให้โจทย์ไปนะครับให้โจทย์ไปปุ๊บเดี๋ยวเราก็ไปทำกันนะครับแล้วเราก็เอาแบบง่ายๆว่าไงเราจะอยากจะค้าขายกับประเทศไหนล่ะ10ประเทศอาเซียนเอาแบบง่ายๆคิดง่ายๆเลยสรุปเลยนะครับอยากจะค้าขายกับประเทศไหนล่ะ10ประเทศอาเซียนแล้วเพราะเหตุใดถึงเลือกประเทศนี้ แล้วจะค้าขายอะไรล่ะนะครับในข้อที่2ในยุคโควิด -19 นี้นะครับกลุ่มประชาคมอาเซียน มีการร่วมไม้ร่วมมือกันไหมในการที่จะช่วยกัน ทำไมครับ ไม่ให้โควิด -19 มา อะไรครับทำ ช่วยป้องกันไม่ว่าการจะฉีดวัคซีนก็ดีนะครับ ช่วยป้องกันกันไหมในการมีการรวมตัวกันไหมช่วยป้องกันกันไหมเช่นแต่ละประเทศในที่ผ่านมาไม่ให้มีการเข้าประเทศโดยการลักลอบเห็นไหมครับ ประมาณนั้นนะครับก็มาร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ เราก็ทำไมครับ10 ประเทศอาเซียนนี้ ประเทศไทย นะมีส่วนในการเลยครับป้องกัน โรคโควิด -19 นี้ไหมแล้วก็มีการพัฒนาเศรษฐกิจไปร่วมกันไหมและตัวเราเองจะมีส่วนร่วม ในการป้องกันโควิด -19 นี้แล้วก็ อะไรครับร่วมพัฒนาประเทศเศรษฐกิจไปด้วยกันไหมนะครับเราจะทำยังไงเดี๋ยวครูจะมีโจทย์ให้นะครับเดี๋ยวครูจะเขียนลงไปในไลน์กลุ่ม เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้2ข้อนี้วันนี้ง่ายๆนะครับ อยากค้าขายกับประเทศไหน นะครับแล้วก็ข้อที่2ในยุคโควิด -19 นี้ เรามีการรวมกลุ่มกันไหมในยุคอาเซียนในความคิดของเราว่าอาเซียนมีการรวมกลุ่มกันไหมและมีการรวมกลุ่มกันจริงหรือเปล่าเพื่อจะต่อต้านโรคโควิด -19 แล้วก็ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วยกันจริงไหม นะถ้าอยากจะถามความรู้สึกของเราตรงนี้ นะครับสำหรับครูก็ วันนี้เช็คชื่อเดี๋ยวดูจากอะไรครับ ดูจากไหนแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปแล้วเราก็ทำมาแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะครับก็เท่านี้นะครับในแรกๆเดี๋ยวเรามีอะไรเสริมขึ้นมาแล้วก็ทักมาในไลน์กลุ่มนะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนนักศึกษานะครับที่ติดตามชมในคลิปการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ